พี่น้องคะล่าสุดนะคะบอสบอยศิริชัยค่ะ ออกมาชี้แจงค่ะ หลังโดนกระแสดราม่านะคะ ชี้แจงชัดเจนมากสำหรับบอสบอยศิริชัยค่ะ ล่าสุดค่ะ บอสบอยก็ได้ออกไลฟ์สดนะคะ พี่น้องคะกับเว้าความเป็นไปเป็นมาชี้แจงให้ทุกทุกคนเข้าใจว่าเหตุการณ์มันเป็นจังใดจังใดนะคะ พี่น้องคะบางคนก็เข้าใจบางคนก็บ่เข้าใจ หลังจากโดนกระแสดราม่าหลังจากโดนกระแสดราม่าถล่มอย่างหนักบ่ว่าสิเฮ็ดอันใดก็เป็นกระแสบอสบอยบอกว่า อึดแนวโยงอึดแนวเฮ็ดหลายก็จนว่าฮอดไปว่าบอสบอยศิริชัยน่ะ ไปว่ากับ เอฟ ซี ของซอแอนอรดีจังสี่ก็ว่าเพิ่นนะคะ พี่น้องคะแล้วบอสบอยก็บอกว่า ผมสิไปว่ากับ เอฟ ซี ของแอนอรดีเฮ็ดหยังแฟนคลับแอนอรดีก็คือแฟนคลับผม เพราะว่าผมกับแอนอรดีก็คือ เป็นสามีภรรยากัน ซึ่งเพิ่นคือทุกถ้อยคำของบอสบอยคือชัดเจน แล้วก็เป็นอีหยังที่ฟังง่ายมาก เป็นผู้ชายที่มีเหตุผลแล้วก็คำเว้าคำจาคือชัดเจน ชัดเจนทุกคำพี่น้องสำหรับบอสบอย เพราะว่าเพิ่นเพิ่นไทบ้านไทบ้านนั่นแหมค่ะ เพิ่นบ่มีพิธีรีตองในคำเว้าเพิ่นบ่ไปแต่งไปแปลงคำเว้าเพิ่นคิดจั่งใดที่ในใจเพิ่นเพิ่นเว้าออกมาเลยค่ะบอสบอย มักหม้องนี้เด้อค่ะพี่น้องมักบอสบอยคือชัดเจนทุกถ้อยคำแล้วก็ให้เกียรติภรรยาทุกถ้อยคำปกป้องภรรยาทุกถ้อยคำอันใดที่ถูกหรือว่าอันใดที่บ่ชัดเจนพี่น้องบอสบอยก็สิออกมาชี้แจงค่ะ คืออยากให้ เอฟ ซี คนที่คนที่ฮักน่ะเพิ่นเข้าใจทุกอย่างอยู่แล้วนะคะ พี่น้องคะแต่คนที่บ่บ่บ่ฮักบ่หวังดี ก็อยากให้เข้าใจค่ะ เพราะว่าเพิ่นเป็นสามีภรรยากัน เพิ่นทำทุกสิ่งทุกอย่าง เพิ่นเฮ็ดเพื่อกันและกันแล้วนะคะสำหรับบอสบอยซอแอน และเพิ่นก็ชัดเจนตลอด ชัดเจนตลอดในการกระทำทุกอย่างให้เกียรติกันตลอดค่ะ ที่กรณีที่ดราม่าที่ผ่านมานั่นมือสองมือที่ผ่านมาก็คือดราม่าที่บอกว่าบอสบอยศิริชัย ขึ้นเครื่องบินลำเดียวกับ น้องต่ายสุวนันท์ไปกันสองต่อสองเหรอคะจังซี่ไหมคะแล้วบอสบอยเพิ่นก็ออกมาชี้แจงในไลฟ์นั้นเลยค่ะว่า สาเหตุที่เพิ่นต้องไปกับต่ายเพราะว่าต่ายแสดงอยู่กับเพิ่นแสดงอยู่กับเพิ่นแล้วเพิ่นต้องลงไปแสดงต่อที่กรุงเทพเพิ่นก็ต้องมื้อนั้นซอแอนมีงานแสดงอยู่ที่ขอนแก่นบอสบอยกับต่ายแสดงอยู่ที่อุดร เพิ่นก็เลยตีตั๋วจากอุดรลงกรุงเทพเพื่ออัดรายการ แล้วสิให้เพิ่นขี่รถระยะทางร้อยห้าสิบกว่าโลเพื่อมาขึ้นเครื่องอยู่ขอนแก่นนำแอนบ่จังซี่แหมค่ะ คือเพิ่นชัดเจนแล้วก็เป็นอีหยังที่ที่ฟังง่ายคำเว้าเพิ่นบ่ได้ถูกปรุงแต่งแหมค่ะ แล้วเพิ่นบอกว่า ผมอยากรู้ผมอยากเผชิญหน้าคนที่คนที่บ่เข้าใจนี่เผชิญหน้าก็บ่ได้หาเรื่องเด้ค่ะเผชิญหน้าเพื่อที่จะอธิบายให้เข้าใจว่ากับสิถามว่าต้องการอีหยังหรือบ่เข้าใจอันใดค่ะอยากอธิบายหม้องนี้อยากอยากเว้า เรื่องบางเรื่องบ่จำเป็นที่เพิ่นต้องอธิบายทุกอย่างเหรอในบางเทื่อเพิ่นไปอัดรายการอ่ะจังรายการทีวีรายการใดก็สร้างที่เพิ่นที่เพิ่นไปออกรายการนี่ต้องไปเว้าเรื่องส่วนตัวนี่ต้องไปอธิบายเรื่องส่วนตัวนี่ให้คนทั้งโลกฟังบ่จังซี่ไหมคะมันฟังง่ายอีหลีสำหรับคำเว้าบอสบอยแล้วก็ชัดเจน แล้วเพิ่นก็ออกมาว่า เรื่องว่าสิให้อันผมสิไปมีสองมีสามมีผู้อื่นนั่นบ่เศร้าคิดอย่าไปคิดครับ ผมสิมีผมสิเอาผู้อื่นเข้ามาวุ่นวายกับชีวิตเฮ็ดหยังอีกเพิ่นว่า อ่า เพราะว่าสิ่งที่อยู่นี่ก็ชัดเจนแล้ว ผมก็เคยเว้าแต่ใด ถ้าผมคู่ชีวิตผมบ่แม่นแอนอรดี ผมก็จะบ่แต่งงาน ผมเว้าก่อนหน้านั้นหลายปีแล้ว อ่า แต่ว่าในจุดทุกมื้อนี้แอนอรดีเพิ่นก็ได้มายืนหนึ่งเพิ่นก็ได้มายืนอยู่จุดนี้แล้ว อ่า ผมรู้แล้ว แล้วทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมสร้างผมแปลง ผมเฮ็ดมาปานนี้ ผมสิไปเอาผู้อื่นเข้ามาวุ่นวายเข้ามาสร้างปัญหาให้ครอบครัวผม ผมบ่เฮ็ดดอกครับบ่ต้องห่วงในจุดนั้น พี่น้องคะเป็นอีหยังที่ฟังแล้วเทิงเห็นใจเพิ่นเข้าใจแล้วก็เห็นใจเนาะค่ะจังเฮาจังเฮาผู้ผู้ที่เฮาบ่มีอคติหยังกับเพิ่นเนาะค่ะ ผู้เฮาเสพเอาแต่ผลงานเพิ่นผู้เฮาเบิ่งด้วยความฮักว่า ชอบคู่นี้จังอุ้ยน่ารักจังเห็นแล้วมีความสุขจังเนี่ยเฮาฟังแล้วเฮาเข้าใจทุกถ้อยคำที่ที่เพิ่นเว้าออกมา ว่าเพิ่นสื่อถึงอีหยังว่าเพิ่นหมายความว่าอยากให้เฮาเข้าใจไปในรูปแบบใด ว่าการกระทำของเพิ่นทุกมื้อนี้เพิ่นทำเพื่ออีหยังทุกมื้อทุกมื้อนี้ค่ะครอบครัวเพิ่นมีแนวขาดอยู่ค่ะบอสบอย ขาดอย่างเดียว ขาดลูก เพิ่นว่าเหลือแต่ลูกเท่านั้นที่สิมาเติมเต็มแล้วก็คือทุกสิ่งทุกอย่างที่เพิ่นมีไว้แล้วนั่นเพิ่นก็บ่ได้มาอวดว่าเพิ่นมีดอกค่ะยายสิเว้าไปเองนั่นนี่คือทุกสิ่งทุกอย่างที่เพิ่นเพิ่นมีเพิ่นพร้อมแล้วนะคะเพิ่นมีไว้เบิดทุกอย่างแล้วอันนี้คำเว้ายายเองเด้อค่ะเด้อบ่แม่นบอสบอย แต่สิ่งที่เพิ่นขาดน่ะเพิ่นขาดลูกอันนี้คำเว้าบอสอยู่เด้อค่ะ นี่ล่ะค่ะพี่น้องคะอยากให้เข้าใจว่า บอสบอยศิริชัยนี่เพิ่น เพิ่นไทบ้านแฮง แล้วก็เพิ่นเป็นผู้นำที่ เพิ่นสู้มาแต่น้อยแหมพี่น้อง เพิ่นสู้มาแต่น้อยสู้เองยืนหยัดมาเอง วางโคกวาง หมากชีวิตเองอ่าแล้วทุกมื้อนี้เพิ่นเป็นผู้นำที่มีคุณภาพมากๆสำหรับบอสบอยอายุเพิ่นก็บ่คันได้หลายพี่น้องอ่าบ่คันได้ถึงระดับว่าเป็น อายุหกสิบห้าสิบจังซี่แหมคือส่ำนี้ถือว่าอายุยังน้อยพาพาลูกทีมพาลูกๆเฮานี่เนาะค่ะครอบครัวเฮาพ่อแม่ลูกอย่างมากหาหาหกคนเนาะค่ะครอบครัวหนึ่งจังยายสิทธิ์ก็มีแค่สี่คนอ่ะสี่คนพ่อแม่ลูก ก็ยังบริหารชีวิตครอบครัวยากเลยพี่น้อง แล้วเพิ่นร้อยพ่อพันแม่พี่น้องคะคนที่ไปอยู่นำเพิ่นนะคะคนที่เข้าใจหัวหน้าจงรักภักดีกับหัวหน้าเฮาก็ปกครองง่ายนะคะแต่มันก็มีมั่งอ่ะคนดื้อก็บ่ได้ว่าจกเจาะจงไผพูดถึงภาพรวม มันก็ต้องมีมั่งที่ต้องคอยจี้คอย เว้าคอยติดตามว่าเจ้าต้องเฮ็ดแบบนั้นเจ้าต้องเฮ็ดแบบนี้แล้ว คนบ่แม่นน้อยๆพี่น้อง สองร้อย สามร้อยชีวิต ที่เพิ่นดูแลอยู่หั่น ค่ะส่ำนี้ก็เหน็ดเหนื่อยพอแล้วนะคะค่ะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ ยายสิทธิ์กะออกมา เว้า ถึงอารมณ์ที่บอสบอยเพิ่นสื่อออกมานี่นั่งฟังสองรอบสามรอบเข้าใจความรู้สึกเพิ่นเลยค่ะพี่น้องคะว่าเพิ่นสื่อถึงหยังแล้วกะอยากให้พ่อแม่พี่น้องคนที่ฮัก คนที่ฮักนั่นบ่ได้บ่ได้เว้ายากดอกเนาะค่ะคนที่ฮักเขาเข้าใจอยู่แล้วอะ เข้าใจอยู่แล้วเฮาฮักบอสบอยนี่ยายสิได้ฮักคักเลยค่ะฮักบอสบอยฮักซอแอน แต่ว่าเฮาฮักในในว่าเห็นคู่นี้มีความสุขแล้วเฮา happy ฮักค่ะจังซี่แหมค่ะเฮาบ่ได้ไป หาเรื่องหากระแสตีออกมาเพื่อสิให้เพิ่นแตกแยกกัน ค่ะเห็นเพิ่นมีความสุขแล้วโอ้ยต่อมอิจฉานางยายสิทธิ์ขึ้นจังซี่มันบ่แม่นแหมค่ะ นะคะก็ฝากพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนให้เห็นใจเพิ่นนะคะให้เข้าใจเพิ่นนำว่า สิ่งที่เพิ่นเฮ็ดทุกมื้อนี้คือชัดเจนแล้วนะคะ เพิ่นก็ได้ออกมาชี้แจงชัดเจนแล้วค่ะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ค่ะ ฝากพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สู่ผู้สิคนไว้ซ้ำนี้ก่อนนะคะ คลิปหน้ามีอันใดเดี๋ยวยายสินำมาอัปเดตสู่พี่สู่น้องฟังใหม่ค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ